สวัสดีครับเทียนทอง แดงรถดีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ธรรมศาสตร์คลองหลวงครับ
อยู่ที่ธรรมศาสตร์ที่ปทุมเรานี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับ พี่เลี้ยงน้องในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
สี่สิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอคฤหาสน์นะก็เคยเจอมาครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนั้นเป็นไง
พลิกแพ้
พลิกแพ้เข้าไปล่าสุดนี้เลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
เขามวยสไตล์อะไรนะ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอใหม่เนี่ยคิดว่าวันนี้เขาคือได้ไหม
ได้
วันนั้นไปผิดพลิกแพ้ตัวไหนอะ
แพ้ยกสี่
เราจังหวะไปพลาดอืมแล้ววันนั้นเวทเท่าไหร่
นับยก เท่าสี่สิบเอ็ดครับเท่าเดิม
สี่เวทเท่าเดิมวันนี้ก็เท่าเดิมเลย วันนี้พร้อมมาล้างตาเลย
ครับ
คิดว่าทำได้แน่นอน ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดหนึ่งขีดครับ
ออกมาสบายเลยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาล้างตาโดยเฉพาะเอาชนะคืนนะคุมมากี่กิโล
ครับ สองโลสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สามสิบห้าสามสิบหก
คนจังหวัด
สุรินทร์นะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ด้วยครับทองแดง
วันนี้เต็มที่
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีครับ